10 มาตรการเร่งด่วนและ 6 นโยบายหลัก รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ โดยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพ มหานครสีเขียว ภาพต่อไปนี้เป็นภาพที่ทุกคนไม่พึงปรารถนา ภาพเหล่านี้ไม่ควรมีให้เห็นในกรุงเทพมหานครอีกต่อไป ร่วมกันขับเคลื่อนกรุงเทพให้เป็นมหานครสีเขียว ด้วยการใช้สินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้รถขนส่งมวลชน ใช้น้ำอย่างประหยัดและบำบัดน้ำเสียก่อนทิ้ง ถอดปลั๊กปิดไฟเมื่อไม่ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า ใช้พลังงานทดแทน ลดและคัดแยกขยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ ปั่นจักรยานไปทำงาน ปลูกต้นไม้เพื่อดูดซับฝุ่นและลดอุณหภูมิ ร่วมสร้างมหานครสีเขียวเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของเราทุกคน รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร